นะสมเดี๋ยวเดี๋ยวกำลังเอาศพขึ้นรถอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวนะสม เดี๋ยวเดี๋ยวอ่าอ่าทางนั้นก่อนทางนั้นก่อน กลับบ้านเฮาเด้อเด้อ มือเผาจะสิไปเผา
อะไรแบบนี้
อ่าเจ็ดโมงยี่สิบหกนาทีค่ะ คุณหมอได้แจ้งมา
เมื่อคืนเราได้ดูใจดูอะไรไหม
ค่ะ อ่าได้ค่ะ ตอนหกโมงก็ยังคุยกับแกว่าไม่ไม่ต้องห่วง
อืม
เรื่องน้องเรื่องอะไรเนี่ยหนูหนูช่วยจัดการลุงป้าน้าอาเขาก็คอย support
อืม
อะไรอย่างนี้ค่ะ ค่ะ
คือเท่าที่พูดคุยกันเนี่ยศพจะเอาไปไว้ที่ไหนเหรอครับ
ศพจะเอากลับบ้านเกิดแกค่ะอ่า ที่จังหวัดร้อยเอ็ดอำเภออ่าเสลภูมิ
จากการสันนิษฐานนะครับ น่าจะมีแผลนะที่บริเวณเท้าที่ขานะครับ แผลนี้ก็จากประวัติเนี่ยบอกว่ามีแมลง สัตว์กัดต่อยนะครับ จาก โรคพวกนี้นะครับเป็นโรคที่ถ้ามีการกัดต่อยแล้วก็เราอยู่ในบริเวณที่มีการติดเชื้อง่ายเนี่ย เชื้อก็จะเข้าไปในร่างกายนะครับ เชื้อพวกนี้จะเข้าไปในใต้ผิวหนังก่อน แล้วก็ลุกลามไปตลอดแนวนะครับ เนื่องจากเป็นมาหลายวันเชื้อได้ลุกลามมาถึงที่ขาขาหนีบเลยนะครับ ตลอดลำขา ทำให้เชื้อเนี่ยไปที่กระแสเลือดนะครับ แล้วก็ พอมาถึงโรงพยาบาลแล้วแพทย์ก็ได้ เข้าห้องผ่าตัดแล้วกรีดบริเวณ รับไอ้ที่มีการอักเสบแล้วมีการทำความสะอาด และให้ยาปฏิชีวนะอย่างเต็มที่นะครับ แต่เนื่องจากเชื้อเนี่ยรุนแรงและเข้าไปในกระแสเลือด เราก็ได้พยายามให้ยา กระตุ้นหลอดเลือด แล้วก็ให้ยา สารน้ำนะครับ ให้ยาปฏิชีวนะที่ดีที่สุดแล้วนะครับ แต่เนื่องจากท่านมีอายุมากแล้วก็มีโรคประจำตัวด้วย ก็เลยทำให้ไม่สามารถที่จะ รักษาชีวิตท่านไว้ได้นะครับ ก็คงคงขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ